เลิกกับแฟนมาเป็นระยะเวลา1ปีแล้วนะครับอยากให้แฟนกลับมาวิธีการดึงแฟนเก่า คือเวลาที่คุณต้องการดึงแฟนเก่ากลับมาอันนี้ต้องตระหนักไว้เลยนะ1อย่าทักไปครับ2ครับอย่าพยายามที่จะคุยกับเขา3ครับอย่าไปเล่าชาวบ้านครับ เพราะชาวบ้านคือตัวดีเลยในการทำให้ความสัมพันธ์ของคุณโคตรพังครับเวลาคุณไปเล่าแล้วคนหลายคนนี่เวลาเล่าถึงแฟนเก่าเราไม่ได้เล่าว่าเราเป็นคนผิดนะเราไม่ได้เล่าว่าเนี่ยฉันพลาดยังไงนะแต่ไปเล่าว่าไอ้แฟนเก่าของเรามันผิดยังไงเล่าว่าแฟนเก่าของเราเนี่ยมันแย่ยังไง และไอ้คนที่ฟังอยู่อ่ะคุณคิดเลยครับว่ามันจะไปพูดเหมือนกับตอนที่คุณเล่ามันก็เอาไปแต่งเติมเสริมแต่งจนสุดท้ายเรื่องเข้าหูแฟนเก่า แล้วโคตรแก้ยากครับ4ครับอย่าทำ no contact ครับอยู่ด้วยกันมันยังไม่สนใจคุณเลยแล้ววันนี้คุณแซงหายไปคุณแซงเป็นว่าไม่ทักไม่โทรไม่คุยแล้วคุณคาดหวังว่าให้เขากลับมารักคุณมันเป็นไปไม่ได้ครับการจะทำให้แฟนเก่ากลับมาคุณต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยวิ่งตามหาใครคนใดคนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นนะครับ5ครับเขาตามหา คนที่ทำให้อบอุ่นครับเพราะอะไรครับเพราะมนุษย์มีปมในใจครับคนเราอยากได้อะไรก็ตามแต่มาตอบสนองปมของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหน้าที่หลักเลยนะอยากดึงแฟนเก่ากลับมาได้มันมีทางลัดอย่างเดียวคือคุณต้องวิเคราะห์ปมของเขาครับคุณต้องมาวิเคราะห์ครับว่าปมของแฟนเก่าของคุณเป็นแบบลุยต้องการการยอมรับเป็นพวกละเอียดหรือเป็นพวกขี้เกรงใจ พวกนี้มีปมในใจไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณวิเคราะห์ปมได้แล้วเนี่ยคุณจะต้องถ่ายภาพตัวเอง โชว์ลงไปบนโซเชียลมีเดียให้สอดคล้องกับปมต่างๆของคนแต่ละประเภท ซึ่งวิธีการถ่ายภาพของตัวเอง present ลงไปบนโซเชียลมีเดียไม่เหมือนกันเลยของแต่ละเคส เรื่องนี้ต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าและเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ